เรามาวิเคราะห์ท่า Side to Side Squat Jump ของน้องเขานะครับ จากสัปดาห์ ที่แล้วได้ 8 ครั้งนะครับ ซ้ายขวานับเป็น 1 3 แล้วนะครับ 4 5 6 7ต้องสู้กับมันนะครับ 8ได้ 8 แล้วครับ สู้กับมันนะครับ 9 ได้ไหมได้ 8 ครั้งครึ่งนะครับ 8 ครั้งนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องสู้กับมันครั้งที่ 9 ต้องสู้ให้ได้นะครับ เป้าหมาย 10 ครั้งนะครับ ซึ่งสัปดาห์แรกน้องได้ 7 นะครับที่ผมจำได้นะครับ ครั้งที่ 2 ก็คือน้องได้ 7 เหมือนเดิม ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องได้ 8 นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยที่ฝึก ล่าสุดนี้ก็วันนี้ครับ ก็ได้ 8 นะครับ ยังไม่ถึงก็คือเหลืออีกครึ่งทีก็ ต้องสู้กับมันนะครับ ซึ่งก็ปกตินะครับก็คือท่านี้นะครับ มันจะมีความยากมากกว่า squat jump อยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าอยู่ที่เดียวอะ squat jump อยู่ที่เดียวมันก็กระโดดตรงๆอย่างเดียวนะครับ แต่เมื่อเราฝึกนะครับก็คือสไลด์กระโดดไปด้านข้างนะครับ มันจะใช้ความยากกว่าทวีคูณ ผมบอกเลยก็คือปกติน้อง squat ปกติก็คือ maximum ก็ได้ประมาณ 20 20 นิดๆนะครับ ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์ basic นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นกระโดดด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานับเป็น1นะครับ น้องก็ได้ 8 นะครับ 8 ก็ 8 2 ก็เท่ากับ 16 ครั้ง ขาดอีกก็คือ 4 ครั้งนะครับก็คือจะให้ได้ 20 ครั้งเปรียบเทียบมันจะใช้ความยากมากกว่า มันถึงต้องเอาท่ายากนะครับ ไว้เป็นท่าแรกนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าน้องพัก ก็คือกี่วินะครับ เดี๋ยวถ้าน้องเริ่มกระโดดเดี๋ยวผมจะนับถอยหลังไปดูนะครับ แล้วผมก็จะวิเคราะห์นะครับว่าก็คือท่าที่2ไอเซตที่ 2 ของน้องเขาว่าน้องเขาได้จำนวนกี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวเลขก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ 2 นาที เดี๋ยวผมจะดูนะครับ 2 นาทีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ไปดูนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าฝึกอีก 3 เดือนนะ ก็คือผมบอกเลยว่าเริ่มจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วหุ่นมันจะปรับ เรื่อยๆนะครับ ตามความแข็งแรงตามความแข็งแรงของเรานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ซึ่งมันมีท่าตอนนี้ฝึกท้องที่จะต้อง up หลายท่านะครับ ซึ่งสิ่งแรกของน้องเขาการฝึกท้องจะต้อง up ท่ายืนกลิ้งให้ได้ก่อน ซึ่งมันยังลงไม่สุดนะครับ ซึ่งต้องเดี๋ยวผมทำกลยุทธ์เทคนิคไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปแล้วก็ให้น้องเขานะครับ ก็คือเขาก็คือไปฝึกนะครับอ้าว 1นะครับนับไปก่อนนะครับ 2นะครับ 3 4 4 ครั้งนะครับ 5 5 ครั้ง 6เห็นไหมยากขึ้นนะครับ 7 7 ครั้งได้ 7 ครั้งนะครับ ซึ่งก็ผมดูแล้วน้องพัก 2 นาทีก็กำลังดีนะครับ พัก 2 นาทีได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปท่าต่อไปกันเลยนะครับ